สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จบโควิดเมื่อไหร่พลังประชารัฐเดือดเมื่อนั้น ผู้มีบารมีตัวจริงปฏิเสธตอบคำถาม ด้วยฝีมือคณะบุคลากรทางการแพทย์และระบบสาธารณสุขไทยต่อปัญหาโควิดทุกอย่างเริ่มเป็นไปในทิศทางที่ดีดูจากจำนวนตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อที่ปรับระดับลดต่ำลงต่อเนื่องจากหลักร้อยเป็นหลักสิบเป็นหลักหน่วยล่าสุดลงมาเหลืออยู่ที่หนึ่งคนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเหลือก็แต่มาตรการเยียวยาเศรษฐกิจปากท้องของชาวบ้านที่ยังเป็นปัญหาและไม่น่าพอใจนักแต่ก็เชื่อว่ารัฐบาลพยายามอย่างเต็มที่เท่าที่สติปัญญามีเนื่องจากการกอบกู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ตกต่ำเป็นประวัติการณ์จากพิษโควิดจะเป็นประเด็นที่ชี้ขาดสำคัญว่าเมื่อปัญหาโควิดจบลงแล้วรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะจบตามไปด้วยหรือไม่แต่แล้วที่สร้างความผิดหวังให้สังคมมากพอๆกับมาตรการป้องกันโควิดบางอย่างที่ไม่สมเหตุสมผลก็คือพฤติกรรมของนักการเมืองพรรคแกนนำรัฐบาลอย่างพรรคพลังประชารัฐเพราะขณะที่รัฐบาลกำลังต่อสู้กับโควิดอย่างดุเดือดในพรรคพลังประชารัฐกลับเกิดคลื่นใต้น้ำระลอกใหญ่จับกลุ่มเคลื่อนไหวกดดันเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคไปจนถึงเรียกร้องให้ปรับเปลี่ยนรัฐมนตรีแกนนำพรรคโดยอ้างความล้มเหลวในมาตรการเยียวยาของรัฐบาลที่ไม่ทั่วถึงสร้างความไม่พอใจให้ประชาชนเป็นจำนวนมากการเคลื่อนไหวในครั้งนี้คนหนักใจมากที่สุดคงหนีไม่พ้นพลเอกประยุทธ์แม้พยายามไม่พูดถึงหรือตอบคำถามสื่อในเรื่องนี้อ้างว่ารัฐบาลกำลังให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาโควิดมากกว่าปัญหาการเมืองซึ่งเสมือนเป็นการส่งสัญญาณไกลๆขอให้ทุกฝ่ายในพรรคพลังประชารัฐหยุดเคลื่อนไหวแต่ก็ไม่เป็นผลส่วนพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณผู้มีบารมีตัวจริงในพรรคพลังประชารัฐแม้ว่ามีข่าวพยายามหย่าศึกในพรรคแต่ก็เป็นแค่ข่าวไม่ได้เป็นจริงในทางปฏิบัติเพราะจากข่าวอีกเช่นกันที่ยืนยันว่าคลื่นใต้น้ำในพรรคยังมีอยู่และนับวันจะยิ่งกระเพื่อมรุนแรงมากยิ่งขึ้นจนนำมาสู่ข้อสรุปล่วงหน้าได้ว่าจบโควิดเมื่อไหร่การเมืองภายในรัฐบาลปรอทแตกแน่นอนคล้ายกับว่าแนวโน้มในเรื่องการปรับครม.จะไม่บังเกิดขึ้นพลันที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเรียกตัวนายอุตตม สาวนายนนายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ไปให้คำมั่นหลังการประชุมครม.เท่ากับเป็นการยุติปัญหาในพรรคพลังประชารัฐเท่ากับเป็นการการันตีว่านายอุตตม สาวนายนจะต้องอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าพรรคต่อไป เท่ากับเป็นการการันตีว่านายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์จะต้องอยู่ในตำแหน่งเลขาธิการพรรคต่อไป เป็นอันเท่ากับจบข่าวท่าทีล่าสุดของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา สะท้อนนัยยะอะไร สะท้อนนัยยะที่ว่าปัญหาอันแท้จริงของความพยายามที่จะเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรค เลขาธิการพรรคของพรรคพลังประชารัฐมาจากอะไร นั่นก็คือเรื่องการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรี มีคำถามที่ต้องถามต่อไปว่าเหตุผลในการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีมาจากการต้องการตำแหน่งในแบบสมบัติผลัดกันชมของการเมืองแบบเก่าหรือว่ามีเหตุผลที่หนักแน่นจริงจังมากกว่านั้น อย่าลืมความเป็นจริงของรัฐมนตรีสี่ยอดกุมารอย่างเด็ดขาด รากฐานของรัฐมนตรีสี่ยอดกุมาร คือการดำรงอยู่ในสถานะแห่งดรีมทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ตั้งแต่หลังรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ความสำเร็จความล้มเหลวของการบริหารด้านเศรษฐกิจจึงสัมผัสได้ตั้งแต่หลังการรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่หลังการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเมื่อการแพร่ระบาดของไวรัสมาเยือน การเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรค เลขาธิการพรรคของพรรคพลังประชารัฐจึงสำคัญ สำคัญว่าเพียงเพราะต้องการตำแหน่ง เพียงเพราะต้องการปรับครม.หรือเพราะสำนึกตระหนักในความล้มเหลวของการบริหารจัดการด้านเศรษฐกิจมาจากความล้มเหลวของดรีมทีมเศรษฐกิจ และล่าสุดที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี กล่าวก่อนเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่สอง ทับสองห้าหกสาม ถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่านายอุตตม สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และนายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ เลขาธิการพรรค เดินทางเข้าพบพลเอกประวิตรในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรคที่มูลนิธิป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด เพื่อพูดคุยและทำความเข้าใจ ปัญหาภายในพรรคว่าไม่มี เคลียร์ตั้งนานแล้ว ไม่มี ผู้สื่อข่าวถามว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในพรรคพลังประชารัฐในช่วงเวลานี้ หรือจะหารืออีกครั้งในการประชุมพรรคใช่หรือไม่ พลเอกประวิตรปฏิเสธการตอบคำถาม พร้อมเดินเข้าห้องประชุมในทันที ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ